สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ reaction นะคะ เป็น EP 2 ของรายการ T-Pop Stage ก็อันนี้เป็นศิลปินที่เรา
Stage ค่ะ ชื่นชอบ
<laughs> ติ่ง นะคะ
<laughs>
อันนี้คือจะเป็นรวมโชว์ของ Trinity เนอะจะมีเจ๊แจ็คก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมี
เจ๊แจ๊กเหรอ
เจ๊แจ็คจะมีทั้งหมด 2 เพลงนะคะ เพลงแรกก่อนเนาะเพราะเธอแหละ จริงๆ อันนี้ก็คือไม่เคย
อืม
perform ที่ไหนเลย
ใช่ก็จะเป็นที่แรกเลย
เนาะ ก็ My Calendula นะคะ ไปดูกันเลยเลยค่ะ เออ
ยังไง เต้นมาก่อน
Baby, you've changed my life to a brighter day. ชีวิต
เชใส่แว่นว่ะ
มีเธอ is my better way.
ด้วย
ก็เพราะในทุกวันตั้งแต่ได้พบเธอ
เหมือน แช่ลุกเหมือนแรปเปอร์เมืองนอกอะ
มันก็เป็นทุกวันที่มันช่างดีเวอร์
เออ
Baby, you've changed my world ให้มันดูสดใสอยากให้ฉันมีเธอไปตลอดได้ไหม
ก็เพราะในทุกวันที่ฉันได้รัก
ลองดีนะเนี่ย เต้นดี
เธอจะรู้ไหม You have changed my life
เพลงช้าแต่เต้นกันหนักอยู่นะเมื่อกี้
อุ้ย
เธอพอจะรู้บ้างไหม
อ่าเอียงเอียงเอียง
ว่ามันช่างดีแค่ไหน
อ่าเต้นดีเต้นดี
ที่ได้มีเธอกอดไว้
เสียงแจ็คกี้นิ่ง มาก
Baby, do you know you love
เออ เสียงดีมาก เลอ
ไม่
อะไรของเอกกี้
รักเธอ ไม่มีสักคนนะที่เธอไม่รักคนที่น่ารักอย่างเธอ
เพราะในทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเป็นฉันที่มีชีวิตชีวาเพราะเธอแหละชูไมคาเลนจูล่าคอยดูแลฉันอยู่ทุกเวลา
อืม
Cause right before you love me ว่าฉันจะเป็นคนรักที่ดีฉันจะไม่แค่เธอนะ baby ตอบแทนที่เธอน่ะแสนดี
เออ
Change my life to a brighter day.
หลังดี
ชีวิตที่มีเธอ is my better way.
ก็เพราะ
ถ้ามันเป็นท่าจำไปแล้วเนอะไอ้ท่าเนี้ย
เออ
เธอมันก็เป็นทุกวันที่มันช่างด
ฉันดี
ี
เวอร์
Baby, you've changed my world ให้มันดูสดใสอยากให้ฉันมีเธอไปตลอดได้ไหม
ก็เพราะในทุกวันที่ฉันได้รักเธอเธอจะรู้บ้างไหม You have changed my life
เออ
Yes
วู้ ดีเนาะโชว์กันดีนะสองคนเนี้ย
เอาเวทีอยู่นะ
เอ อ ไม่ต้องมีแบบแดน
เธอจะรู้บ้างไหม
เซอร์ไม่ต้อง
You have changed my life
เธอได้เจอฉันเมื่อวัน
วู้
อืม
ก่อนเธอจะรู้เลย
เออดี
กรุ๊ปดีมาก
ไม่ค่อยดี
ลองนิ่งดีเนาะ
หรอก ตั้งแต่ฉันเจอเธอฉันก็ยอมเปลี่ยนโลกของฉันไปเพียงแค่เธอกอด
ก็ยอม ยางยาง
ขนาดเพื่อนยังทักทำไมได้เปล่งปลั่งทำไมสดใสดูดีไปทุกอย่างก็เธอไงล่ะดูแลกันไม่ห่างเคยปลอบประโลมรักใจอยู่ข้างๆ
ชัด
แค่
เออ
มี
เด
เธอเท่านั้นที่ ข้างข้างฉัน You change my life. Baby, you changed my life.
Life to a brighter day
ชีวิตที่มีเธอ is my better way.
ก็เพราะใน
ทุกวันที่แต่ได้พบเธอ
มัน
ก็เป็นทุกวันที่มันช่างดีเวอร์
Baby, you changed my world. ให้มันดูสดใสอยากให้ฉันมีเธอ
ดูสดใส ไปตลอดได้ไหม
ก็เพราะในทุกวันที่
ที่ฉันได้รักเธอ
เธอจะรู้บ้างไหม You have changed my life.
โอ้โอ้ ดี
เธอจะรู้บ้างไหม
เออมันมากป่ะ
You have changed my life.
ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเป็นฉันให้มีชีวิตชีวาเพราะเธอแหละที่ my calendula คอยดูแลฉันอยู่
เออรู้แล้วเช่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
หยุดหยุด
แหม
Baby,
เธอจะรู้บ้างไหม
you have changed my life.
อ่า
You have changed my life. You have changed my life.
เออ
แชร์แจกอะเนาะ
เช่ใจ
โอ้ความพี่ความน้องอีกคนนึงก็ร้องนุ่มเสียงนิ่ง
เออ อืม
ไหลตลอดเวลาเต้นแล้วก็ยังเสียงแบบคือคุมเสียงได้ดีต้องบอกแจ็คกี้เป็นคน
คุมเสียงดีมาก
แต่แจ็คกี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแจ็คกี้เป็นคนคุมเสียงการร้องได้ดีแล้วก็เป็นแบบ
อืม อยู่แล้ว
stable มาตลอด
อืม
เก่งอะ
ใช่
control ลมดี
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ดูเขาโชว์สดๆเพลงนี้แล้วก็
เสียง
ดีนะโชว์กันดี
ก็ร้องดีเลย
ร้องดีอยู่แล้วแรปดีอยู่แล้ว
ร้องดีเหมือนใน ร้องดีเหมือนในสตูเลย
เออวันนี้เช่ดูมัน
มันเกินเลยเพราะคือมันตั้งแต่ชุดแล้ว
เออเออเออ
คือใส่แบบชุดมาก็คือแบบเอาจริงนะ
วันนี้ถัก
เด่นเลย
เหมือน dreadlock เนาะหักผมอะ
กูนึกถึงแบบไวคาร์อะไรพวกนั้นอะที่แบบที่เป็นแรปเปอร์เมืองนอกอะแบบฝั่งอเมริกาที่เขาแบบแต่เช่เคยทำทรงแบบนี้แล้ว dreadlock อะตอนที่ไปอยู่
อืม เคยเคย
LA นั่นแหละนางสงสัยนางจะชอบจริงๆนะ
อืม นางชอบ
เอออะไรที่มันเป็นแบบความแรปเปอร์ร็อกร็อก dreadlock อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่ดีโชว์นี้ดีเลยก็แบบได้เห็นทั้งการร้องการเต้นของเขาซึ่งเราก็ไม่ห่วงอยู่แล้วเรื่องเต้นก็คือแบบมันคงมาตรฐานอยู่แล้วไง
เออ ใช่ คือจะบอกว่า อะอย่างเช่อะก็คือไม่หยุดเลยนะ เพราะว่า choreograph ก็คือเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ส่งสายตา ขนาดเพลงช้ายังเต้นแรง
ใช่เต้นเต้นแรงคือแจ็คกี้อ่ะด้วยความที่ต้องร้องอ่ะมันเลยเต้นเบากว่าเช่นิดนึง
ใช่ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเดี๋ยวแบบเหนื่อยแล้วทำไง
ใช่ค่ะ ขนาดตอนอย่างเงี้ยยังไม่กล้าที่จะแรงเลยเออ
เออ มันก็ต้องอย่างนั้นมันจะแบบว่าเดี๋ยวมันคุมเสียงมาได้ไง
ไม่ได้ไงเดี๋ยวใครขำนะ
เออ
หอบเลยนะ
ใช
ใช่ในขณะที่เจ๊เสียงนิ่งมาก
่ เจ๊ไหน
เจ๊
เจ๊ไหนมึงพูดเป็นเจ๊อีกแล้วนะ
เจ๊แจ๊ค ก็มึงเอา
ก็รวมกันอย่างเงี้ยเหรอ
เช่กับแจ็คมาเป็นเจ๊
ก็เลยเป็นเจ๊
ใช่
โอ๊ย
เฮ้ยวันนี้คือขอชม costume ของ เช่ด้วยนะเพราะเรารู้สึกว่าดูเท่
เสื้อคลุมสวยอ่ะ
ดูเก๋ใช่ดู
เสื้อคลุมสวยชอบ
มี fur นิดนึงอ่ะเออมีความแบบฟุ้งๆนิดนึงดูเท่
เก๋ดีเก๋ดีของแจ็คกี้ก็จะมาเรียบเรียบ
แจ็คกี้เรียบไป
เรียบมากวันเนี้ย
ต้องบอกว่าแจ็คกี้เหมือนแบบไปเดินห้างอ่ะลูก
ไม่ชินเพราะว่าก่อนอันเนี้ยประโคมมากทรินิตี้แบบว่าอยู่เหมือนอยู่เมืองนอกเหมือนอยู่เมืองหนาวตลอดเวลา
ประโคมมาก ใช่ วันนี้แจ็คกี้แบบมาเหมือนแบบ
นี่แจ็คกี้มาเรียบ
เดี๋ยวจะไปเดินเอ็มควอเทียต่อ <laughs> ก็ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีแล้วก็ร้องดีเพลงดีเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโชว์หนึ่งใครคิดถึงเติร์ดบ้างคะ
ใช่ โชว์หนึ่ง ฉัน
กูก็คิดถึง
โอ้ยน้องเติร์ดมาใช่ไหมคือตอนแรกฉันคิดว่ามาแค่เช่แจ็ค
เพลงต่อไป
เติร์ดมา
เป็นเพลงของพี่ป๊อปปองกูลนะคะคือ
ชื่อเพลงอะไรคะ
ภาพจำแต่เอาจริงๆแล้ว
ภาพจำยังชัดเจน
นี่เป็นศิลปินวงแรกเลยป่ะคะที่เอาเพลงคนอื่นมาร้องบน
มา
T-Pop Stage
ไม่เพลงตัวเองมันร้องบนเวทีนี้ครบหมดแล้วไงเพราะเคยมา T-Pop Stage แล้ว
ไม่กำลังจะพูดว่าไม่ทำเพลงใหม่เหรอคะ
ไปฟังเลยภาพจำ เสือสามคนน่ะ เปิดมาแบบไอ้นี้อยู่นะ
เวอร์ชันไหนอ่ะไหนเวอร์ชันไหนไหนฟังซิ
เปิดมาดูแบบตื่นเต้นนะ ชุดขาว
โอ้โห
แจ็คกี้ ไหนน้องเติร์ดอยู่ไหน โอ้ยลุคดีนะเนี่ย ว้าวเปิดตัวอลังการ
งงอยู่นะ
เดินมาคนเดียวสวยๆ เท่ๆลุคดีมากชุดขาว
ชุดดีมาก อือหือ
ทำไมมันชายอย่างเงี้ย มันหล่อ
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ตัดผม
มันหล่อมันหล่อขาวดำว่ะทำภาพขาวดำว่ะ จัด position ดีนะ
มันดูโล่งไปจริงๆนะเพราะว่าเรา
มันเหลือ3คน จัดไอ้นี่ดีเนาะ compose ดี ทำดนตรีใหม่
อยากฟังเลยมา
ทำดนตรีใหม่
โอ้โห
โอ้ ดี
พี่ป๊อปต้องลุกขึ้นมา
โอ้ยฉันคิดถึง TRINITY มากเลยอะ เฮ้ยมันยังไงอะ
จากวันนั้นที่เธอผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกัน
อ๋อ
ว้าว
เวลาพัดพาให้ฉันไปไกลจากเธอ
โอ้ยดีมาก
ลมดีมาก
ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามา
อืม
เช่ลองดี
แทนที่คำว่าเราไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ
อืม อืม
แต่ใจฉันมันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้
โอ้โห choreograph ด
น
ี
ในสมองมันมีแต่เธอ
คิดถึง TRINITY มึง
และผ่านไปนาน
โอ้
โอ้ย
ยดีมาก
ๆจะลบจะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่าน
ว้าวว้าว
นั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉั
นอนไปอีก
ร้องดีมาก
นภาพจำยังชัด
นอนร้อง
เจน
อุ้ยตัวร้องดีมาก
เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจ
น้องเติร์ด ดีม
น
ร้องดีมาก
าก
เหมือนเดิมไม่ต่าง
โห inner ดีเลยอ่ะ
ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนร้องดีมาก
ดีมากแม่ วู้
ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
เกินไปไหมอ่ะ ดีเลย
Seems like, yeah,
อุ้ย
like the world's
ต้องมี
hot. Seems like
แต่งใหม่ ด้วยนะ
a whole time is coming short. Seems like a cold time machine dwelling in the past dreams, like a soul weep beside this empty hollow fantasy.
อินเตอร์ไปอีก ว้าวคำสวย
I don't know, should I cry?
To the cry
Looking at the corner that we both reside.
ว้าว
Wanted to turn back time is too much, yeah, I've tried.
อุ้ย
ว้าว
Just wanted you back, sing this for last time.
เพราะ ใจ ฉันมีแต่เธอมีแต่เธอ
เฮ้ยโชว์ดีมากว่ะ
โอ้โหดี
เท่านั้น
create โชว์ดีมาก
มาก
ในสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปนานๆ
โอ้แจ็คกี้แจ็คกี้
เฮ้ยเกินไปอ่ะ
จะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน ยังชัด
อีน้องฟาดมาก
เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน
ประสาน
เหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทน
ภูมิใจอ่ะ ว้าว
คงแสนเลือนลาง
ว้าว
ร้องดีมาก
ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
อุ้ยเล่นไวโอลินเหรอ เช่ เช่ ตายไปเลย
เชี่ย
เนี่ยแบบ เลิศมากอ่ะ คิดถึงคอนเสิร์ต TRINITY เป็นหนึ่งในโชว์ที่เตรียมไว้ปะวะ
กูงงเลยเนี่ย
<laughs> ดีมากอ่ะ
มึงแช่กูงงเลยนะ
เช่แล้ว inner แบบ
ภาพจำยังชัดเจน
ว้าว
เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจ
นิ้วจิ๋ว ประสานกันอีก
ที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง
สามคน
ว้าว
จำของเราคงต่างกัน
Old memories of what we left behind.
ว้าว เกินไป
Every flashbacks come through my mind.
โอ้ย
ในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง
วู้
จำของเรามันคงต่างกัน
ยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ยเลิศมาก
You and you right Now when the time is too fast, I romance with you class. Top to toe to five grass. I just thought a relationship was going to last. What can I do to take you
To take you back.
ที่มีภาพเขา You the puzzle piece, is that alright? Pills have come a maniac. Till you are from the do this song and play it back.
มึงแช่ไฟลุก
ปรบมือให้ดังๆเลยอ่ะ
โลกต้องรู้ได้แล้วว่าประเทศเรามีสิ่งนี้นะ
ว้าว
น้ำตาคลอ
เนี่ยเหตุผลว่าทำไมถึงรัก TRINITY ไงมึงมันคิดถึง
น้ำตาคลอเลยอะ
TRINITY มากอ่ะนั่นเหตุผลว่าทำไมถึงรักเขาดูจากผลงานเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าแบบการเลือกเพลงอ่ะพูดถึงเจมส์ด้วยปะวะ นึกออกป่ะ
มึงกูคิดถึงเลยอ่ะ
<laughs> แต่ตอนที่ดูเรารู้สึกแบบ
หมูเวง
รู้สึก comeback แบบสมศักดิ์ศรีมากอ่ะ
ใช่
เขาเหมือนหายไปทำอะไรไม่รู้อ่ะแต่แบบทุกครั้งที่กลับมามันจะมีเซอร์ไพรส์เสมอ
ตลอด
TRINITY เนี่ย ไม่คิดโชว์ใหม่ ก็จะต้องแบบมีอะไรที่เป็นความพิเศษความเก่งที่แปลกใหม่ขึ้นความ
แปลกใหม่
improver ความพัฒนาตัวเอง develop ตัวเองมาต้องมีทุกครั้งมีทุกครั้งที่โชว์จริงๆ
แล้วมันจะมีความครีเอทีฟทุกโชว์
ทุกโชว์
โอ้ คือแบบมันดีใจมากเลยว่ะวันนี้มันปลื้มปิ่มมากในฐานะแบบ <laughs> แฟนคลับที่รอมานานมากอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้แบบ มันคิดถึง <laughs> มันคิดถึงตอน4คนด้วยเนาะ
ใจไม่ดีเลยโก
คือแบบใจไม่ดีอะแต่ก็โอเคมันก็ยังจะต้องแบบดำเนินต่อไปเนาะแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเหลือแค่3คนแต่โชว์วันนี้
ก็ control ได้
มันออกมาดีมากมันออกมาดีมากแล้วเราพูดเลยว่าแบบเฮ้ยไม่คิดถึง TRINITY มากเพราะว่าคิดถึงการ perform ของเขามากเพราะมันดีขนาดเนี้ย เราไม่ได้เห็นอะไรแบบเนี้ยมานานมากก่อนหน้านี้เห็นแต่แบบ Music On ร้อง cover คนอื่นใช่ไหมแล้วก็ร้องแบบไม่ได้เห็นโชว์แบบนี้ไง
มันได้ไม่ได้ดู real ขนาดนั้นคือใน
ใช่
Music On มันมีความแบบ <laughs> กูต้องเช็ดนิดนึงละ
เออ
คือ Music On มันมีความ เซตมาแล้วไงแต่อันนี้มันคือความสดความที่เป็น
ใช่ โชว์
performance แล้วคือการที่เอา perform เนี้ยไปขายให้กับลูกค้าที่จะได้ลูกค้าจะได้จ้างไง
ขายได้เลย
มันคือการ create เพื่อจะได้ต่อยอดไงว่าวงเนี้ยมันมีความสามารถไงก็ต้องใส่ออกมาให้หมดอ่ะ
ใช่ ใช่จะบอกว่าเฮ้ยขอชื่นชมทุกคนเลยอะ TRINITY อะ
วันนี้ต้อง
ปอเช่แจ็คเติร์ดอะ
คือแบบทุกคนงงมากฉันงงทุกคน ฉันงงเติร์ดก่อนคนแรกเลย คือเติร์ดขึ้นก่อน แล้วเติร์ดขึ้นมาเล่าด้วยเสียงตัวเองได้ดีมากกับเนื้อเพลง
อืม
เหมือนเคยผ่านเรื่องราวนี้มาแบบมากๆแล้วเจ็บปวดด้วยนะยิ่งตอนท่อนฮุกที่เขาร้องอะ เติร์ดร้องดีมากในขณะที่นอน
ใช่ โอ้โห วันนี้น้องแบบ control เสียงดีแล้ว
เติร์ดร้องดีมาก
inner ถ่ายทอดดีมากคนเนี้ย
วันนี้เติร์ด
คิดถึงเขามากเลยอ่ะคิดถึงเติร์ดมาก
ใช่วันนี้เติร์ดร้องดีมากร้องดีแบบสุดๆแล้วแถมแบบประสานให้แจ็คกี้ด้วยเป็นประสานสูงท่อนหลัง
ประสานดีมากทุกคนวันเนี้ยประสานให้กันดีมาก
ใช่ ดีมากเฮ้ยวันนี้เชฟประสานต่ำด้วยนะ
ใช่
คือแบบประสานสามเสียงอีก Boyz II Men หรือเปล่าลูกอันเนี้ย
วันนี้เหมือน Boyz II Men
Boyz II Men หรือเปล่าแต่
จะบอกว่า
Boyz II Men ไม่เต้นอย่างนี้นะ
แต่วันเนี้ยตอน เติร์ดกับแจ็คกี้หันหลังให้กันนิ้วจิ๋ว
นิวจิ๋วไม่รักไม่ต้องมาแค่
แล้วกล้องก็หมุนแบบนี้
แน่ ใช่
นิ้วจิ๋วเป็นฝั่งชาย
แล้วการร้องด้วยเรารู้สึกว่าการร้องของสองคนนี้มันมีความแบบ
ใช่ใช่
มันมีความมิวจิ๋วที่แบบเป็น่
ใช
ลูกส่งลูกใส่กัน
ใช่เรารับส่งแล้วก็ประสานให้การสลับไปมาอะไรอย่างนี้
การตอบรับ ส่วนแจ็คกี้เนี่ย <laughs> control ดีอยู่แล้วเสียงเขาถ่ายทอดในเพลงนี้ได้ดีอยู่แล้วคือความนิ่งของเขาอะเพลงนี้มันนิ่ง
ใช่ อืม
เลยเหมาะกับเสียงเขามากๆเนาะมันจะมีความแบบคืออย่างเติร์ดอย่างเงี้ยคือชูมากคือชูเพราะว่าเราอะไม่ค่อยได้รับ
อืม
feel นี้จากเติร์ดมากๆแบบไม่ค่อยได้รับขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยเติร์ดทำได้ดีแบบ 100%
ใช่
เกินด้วย overachieve กูบอกเลยแต่ว่าของแจ็คกี้อย่างแจ็คกี้เนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาร้องเพลงแบบนี้ได้ดีมากอยู่แล้วเสียงเขานิ่ง
เกิน อืม
แล้วเพลงมันนิ่งอ่ะมันยิ่งเศร้าเนาะเวลาเขาร้องอ่ะเสียงเขามันจะเศร้าดิ่งมากอะไรเงี้ย
อืม
อีเช่เนี่ยยังไงทั้งแรปทั้งเล่นไวโอลินทั้งอะไร
จะบอกว่าวันนี้ต้องชื่นชมเช่คือเช่อะรู้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวเขาจะต้องมีแรปมาแต่ว่าวันนี้เขียนแรปเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วคำใช่เราจะบอกว่าคำที่เคเขียนนะคำสวยด้วยนะคำเก๋ความหมายดีแล้วก็แรปแบบว่าจังหวะดีมากวันนี้
โอ้ยแต่จังหวะแรปอะมันไม่เหมือนเดิม
แล้วที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือเล่นไวโอลิน เช่เราเล่นแบบว่า
เราเล่นเหมือนก็คือเล่นเป็นอาชีพ
เล่น ใช่เล่นแบบว่า inner ส่งมามากจนคิดว่าโชว์นี้จริงๆตั้งใจทำตอนจะมีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเป็น
น่าจะเพราะว่ามันซ้อมมาดีมาก
เพราะว่าว่า เพราะมันดูมาคิดมาหมดแล้วแล้วมีการแบบเซอร์ไพรส์เล่นไวโอลินอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะชมโชว์นี้ก็คือ choreograph การจัดแบบว่า compose
สามคนตั้งแต่แรกตั้งแต่เปิดเลย
ตอนที่ตั้งแต่แรกเลยแล้วแบบท่าเต้นดีมากเราจะมีตอนหนึ่งที่แบบตึกตึกตึกอะไรสักอย่างแบบที่แบบคือแบบ
เป็นจังหวะเป็นแบบ
ท่าดีอ่ะมันเหมือนเป็นเสน่ห์ของ TRINITY ด้วยเพราะว่าเขาจะแบบว่ามีจังหวะแบบเนี้ย
ทินิตี้ รู้จังหวะ
เยอะแล้วแบบมันสวยไงเวลาพวกเขาทำแบบเนี้ยกับเพลงช้า
groove เขาดีแต่อย่างที่บอกว่าgroove
เออ groove ดี
ของทั้งสามคนอะดีมาก
ดีแล้วมีเสน่ห์มากเวลาเต้นออกมา
วันนี้รู้เลยว่าเตอสูงสุดในกลุ่ม
ใช่ตัวสูงสุด
เตอหุ่นแบบสูงชะลูสุด
น้องสูงชะลูขายาวน้องเป็นคนขายาว
แล้ววันนี้เตอเป็นคนเดียวที่ได้ตัดผมมา เนอะได้เซ็ตผมแบบคุณชายที่สุด เพราะว่าผมมันถูกตัดมาแล้ว
แต่วันเนี้ยเปิดตัวแบบว่าเท่มากพอเดินมาคนเดียวไง
ไม่คือเราว่าเขาตัด teaser แกงนะ เพราะว่าตอนแรกอะเหมือนแบบจะไม่มี
ไม่เห็นไงเซอร์ไพรส์แหละเราว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกฉันก็เห็น
ใช่
teaser แค่เช่แจ็คไง
มัน
ฉันก็เลยถามว่าเอ้ามีเติร์ดด้วยเหรอวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยดีใจอ่ะในฐานะแบบ
มีเติร์ด
main น้องเติร์ดไงกูก็ใจฟูไง
ใช
เออใจ่ฟูแบบฟูแล้วฟูอีกวันเนี้ย
ไม่เคยผิดหวังนะพอเรารู้สึกว่าพอเขาได้
อืม
perform บนเวทีไม่เคยได้ผิดหวังเลย ช่วยทำต่อไปในแบบนี้ให้ดียิ่งขึ้น
อืม ใช
คือ่เราเชื่ออยู่แล้วว่า
เขาทำได้อ่ะ
เขาทำได้เหมือนแบบอยากให้คนที่พาน้องไปอยู่ตรงที่แบบดังขึ้นดังขึ้นอ่ะ คือช่วยแบบเหมือนผลักดันน้องๆผลิตงานเยอะๆให้กับน้องหน่อย
อืม ใช่
เออเพราะเรารู้สึกว่าคนวันนี้คนก็ดูเนี่ยก็จบไปใช่ป่ะแต่ทำยังไงมันเป็นภาพจำอ่ะ
ใช่ภาพจำมันชัดเจนอะเนาะ
เออ ใช่คือเรารู้สึกว่ามันคนก็ยังไม่ได้จำขนาดนั้นน่ะคือคนก็ยังจำว่า
อืม
TRINITY เป็นวงบอยแบนด์ที่หล่อ เฉย
คืออยากให้คนน่ะ นึกถึง TRINITY คือวงที่ไม่ใช่แค่หล่อคือหล่อและมีความสามารถมากด้วยนะคือต้องวงเล็บคำว่ามากให้ด้วยเพราะว่า
ๆอืม เออ
ตอนที่ฉันดูอยู่อะแล้วฉันก็แบบนึกในใจเลยว่าเออไม่แปลกทำไมฉันถึงรักวงนี้เพราะว่าความสามารถมันประจักษ์มากไงมันประจักษ์มากคือถ้าแค่หล่อเนี่ยกูคงไม่ชอบขนาดนี้คงไม่แบบซื้อซีดีอย่าตามย้อนหลัง
อืม สองแผ่น
สองแผ่น <laughs> สองอัลบั้ม
ซุงพวกกูมาก่อนแผ่นเดียว
แล้วตั้งโชว์เลยเช่เติร์ดอย่างนี้เลยบนโต๊ะทำงานเอาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานเลยเออ
เกลียดอยู่นะ ขิงกูทำไมอ่ะ เดี๋ยวอัลบั้มต่อไปเดี๋ยวกูจะต้องซื้อก่อนใครกูบอกเลย
เออนั่นแหละอ่ะก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะ TRINITY ถึงเป็นวงที่พวกเรารักมากจริงๆมันประจักษ์แล้วว่ายูต้องพูดอะไรอีกอ่ะ
ในยุคนี้อะในยุคนี้เขาก็เป็นคนเดียวอ่ะเป็นวงเดียวที่เราแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกลุ่มอ่ะที่เราสนับสนุนที่จริงๆที่สุด
ต้องพูดอะไรอีก อ่าใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นมันอาจจะถูกจริตเราในเรื่องของตัวเพลงเรื่องการโชว์อะไรอย่างงี้ด้วย
อืม นอกจาก
แหละ
JI Billkin PP Bill อะไรอย่างเงี้ย JI Billkin PP อย่างเงี้ยก็คือ
อืม
เราก็ตามไงคือมันเป็นเด็กเจนนี้ที่มีความสามารถเช่นกัน่
ใช่ ใช
TRINITY ก็ไม่หยุด TRINITY ก็เก่งมาก
ไม่หยุด เราเชื่อเลย TRINITY คือไปสู่ระดับสากลได้อะเพราะว่าความสามารถเขาได้มากๆคือณวันเนี้ยเรารอคอยนะหวังว่าจะได้เห็นการแสดงสดๆคอนเสิร์ตของเขาขออย่าให้ล้มเลิกคอนเสิร์ตฉันอยากดูมากยังไงก็ต้องมีเพราะว่าแบบดูยูดูดีแบบมันรอคอยที่จะเห็นกันเขา
เอเชียได้เลย ยังไงก็ต้องมีอ่ะ
perform แบบเนี้ยคือแบบรอนะรอนะรอนะทำเพลงใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตนะรอ
ก็ unlock แล้วเดี๋ยวก็กลับมาจัดละมั้งฉีดวัคซีนแล้วนะคะฉีดวัคซีนแล้ว
เอออ่ะหวังว่าหวังว่าจะได้ดูนะโอเค
เออ ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะไม่รู้จะคอมเมนต์โชว์ไหนก่อนเลยระหว่างMy CALENDULA เนาะกับเพลงนี้ภาพจำนะคะคือตอนแรกอะเอาจริงแอบติดนิดนึงเพราะว่าจริงๆ
อืม ใช่ค่ะ
TRINITY อะไม่คือไม่เป็นวงเดียวที่ยังร้องเพลงคนอื่นอยู่
อืม
นึกออกปะแต่คนที่มาขึ้นเวทีเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเพลงของตัวเองแล้วก็เลยรู้สึกแบบ
อืมอืม
นะนิดนึงค่ะนิดนึง
แต่ก็
สงสารน้องนิดนึง
แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเพลงหมดแล้วแล้วก็อาจจะแบบว่า
มันต้องทำใหม
อยาก อยาก่เอาเพลงที่มัน mass mass มาทำให้คนแบบว่ารู้จักมากขึ้นบ้างเหมือนแบบพอคนเพลงเอ้ยเพลงภาพจำเพลงนี้ดังไหนลองคลิกเข้าไปดูซิใครร้องอะไรเงี้ย
เป็นไงล่ะ
ดีเลยภาพจำของอันเก่าก็คือคนละแนวเลยนะ
พี่ป๊อปต้องลุกขึ้นมาแล้วว่าพวก
พี่ป๊อปแบบเดี๋ยวพวกมึงทำอะไรกัน
มึงทำอะไรกัน
พวกมึงเต้นเหรอเดี๋ยวกูต้องไปฝึกเต้นแล้วเนี่ยพี่ป๊อปบอก
พี่ป๊อปยืนเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไร
คือล้อเล่นแซวเล่นแซวเล่น
คือมันคนละแนวมันคนละแนว
แซวเล่นนะพี่ป๊อป้นะ
ได ลองมาคอมเมนต์กันเนอะว่าฟังเพลงไหนแล้วก็ชอบเพลงไหนกันบ้างแล้วก็
เออ
รู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะความรู้สึกอ่ะอันนี้คือดูไปน้ำตาคลอไปเลยเพลงภาพจำมันแบบ
แต่ว่า Twilight แบบใจฟูเหมือนฉันอะใจฟูมากๆนะคะมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับทั้งสองโชว์นะคะ
เฮ้ ย
T-Pop Stage Show
ใครที่ชอบ TRINITY นะคะฝากกดติดตามช่องเราเลยค่ะก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเลยนะคะเพราะว่าเราทำ
ใช่
reaction ที่เกี่ยวกับ TRINITY ที่เป็นเพลงที่เป็นแบบที่เขาทำโชว์
ทุกโชว์
performance อะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือเราทำมาตลอดเนาะตั้งแต่แรกฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนติดตามกันกับช่องเราต่อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปของ
ค่ะ
TRINITY สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ